สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมคลิปผมมาตลอด วันนี้ผมมีคลิปถอดเปลี่ยนชุดแผ่นคลัตช์ไลฟานหรือ lifan 125 cc มาให้ทุกคนได้รับชม เพื่อจะเป็นแนวทางให้ทุกคนนำไปเปลี่ยนเองได้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมี คีมตัวเล็กตัวนี้ครับ เอาไว้ทาง ปากแหวนคลิปล็อก ของชุดแผ่นคลัตช์นะครับ ส่วนแผ่นคลัตช์ที่เราจะใช้นะครับของไลฟานหรือ lifan 125 cc นะครับ จะมีอยู่ 3 แผ่นครับ ผมหยิบให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นที่ 1 ครับ อีกด้านหนึ่งจะมีหน้าแค่ด้านเดียวครับ อีกด้านจะเป็นเหล็กครับ แล้วก็แผ่นกลางครับ ตัวนี้ครับ จะมี 2 หน้า แผ่นสุดท้ายก็เหมือนกันครับ แผ่นที่ 3 ก็จะมีแค่หน้าเดียวครับ เดี๋ยวเรามาวัดความกว้าง ของแผ่นนะครับ ว่าของไลฟาน 125 cc จะ มี ความกว้างของแผ่นเท่าไหร่ครับ โดยที่เราจะมาวัดจากแผ่นแรกก่อนนะครับ ความกว้างของแผ่นจะอยู่ 9.5 ครับ 9 เซนกับอีก 5 มิลครับ เห็นไหมครับ ส่วนแผ่นกลางนะครับ แผ่นกลางก็ เท่ากันครับ 9.5 9.5 มิลเหมือนกัน ถ้าเราวัดจากขอบเหล็กตัวนี้นะครับ วัดจาก เคียวล็อก ไอ้11 เซนครับโทษทีครับ ตัวนี้ครับ 11 เซนของไลฟาน 125 cc นะครับ นี่ก็จะมีแผ่นเหล็กอยู่ 2 แผ่นครับ ตัวนี้ครับ อยู่ข้างล่างสุด แล้วก็ด้านบนสุดครับ จะมีเสาด้วยนะครับ เสาจะมีอยู่ 1 2 3 4 เสาจะมีอยู่ 4 เสาครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็มีอยู่ 4 เสาเหมือนกันครับ โดยเสาตัวนี้นะครับ จะเข้าไปล็อกกับสปริง ยึดกับแผ่นคลัตช์ครับ ไม่ให้มันขยับเขยื้อนครับ เรามาลงมือทำพร้อมๆกันไปได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเอาคลิปล็อก ตัวนี้ออกก่อนครับ ออกแล้วครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากตัวนี้ออกแล้วก็จะง่ายนะครับตัวนี้ครับออกยากที่สุดครับ ตัวที่2ก็จะเป็นตัวนี้ครับ แล้วเราสองตัวนี้ออกแล้วนะครับ เรายังจะเอาแผ่นคลัตช์ออกมาได้ครับเราจะมีอีกตัวนึงครับตัวนี้ครับให้มันหักนะ ถ้าหักเรื่องใหญ่ครับ หาอะไรเปลี่ยนยากหน่อยครับของไลฟานรีฟานครับ ต้องซื้อเป็นชุดเลยครับ อันนี้ครับตัวที่3ที่จะออก หลังจากนั้นเราก็เอาแผ่นเหล็กออกมาได้เลยนะครับ แผ่นเหล็ก ปิดคลัตช์ ตัวนี้ครับ ที่มีเสานะครับที่มีเสาสี่เสานะครับ หลังจากที่เราเอาแผ่นเหล็กออกแล้วครับ เราก็นำแผ่นคลัตช์แผ่นแรกออกมาได้เลยครับ นี่ครับ แผ่นที่1แล้วก็ตัวนี้ครับแผ่นกลาง แผ่นกลางนะครับ นี่ครับ แผ่นที่2สปริงล็อกเสานะครับ4ตัวครับ อย่าทำหายนะครับ นี่ครับแผ่นที่3เนี่ยก็นี่นะครับแผ่นเหล็กรองคลัตช์แผ่นสุดท้ายครับที่เราจะเปลี่ยนออก ชิ้นส่วนด้านในก็จะมีแค่นี้ครับ นี่ครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้สวมเข้าไป ก่อนอื่นที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับเราจะมาพูดถึง อาการที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ รอบรถจะไม่นิ่งครับเวลา บิดขึ้นสะพานหรือเนินสูงรถจะกระชากนะครับ แล้วก็ต้องใช้กำลังแรงบิดในการขึ้นเนินขึ้นสะพานสูงๆมากกว่าปกติครับมากกว่า ชุดแผ่นคลัตช์ใหม่ครับเพราะแผ่นคลัตช์เก่ามันเริ่มสึก อาการของมันก็จะมีประมาณนี้ครับ การประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตอนที่เราถอดออกครับ นะครับใช้แผ่นสีดำนะครับ ไว้ข้างล่างสุด ไว้ให้หันเสาขึ้นด้านบนครับ ตรงไหนก็ได้ครับเข้าเลย แล้วก็ ใส่แผ่นคลัตช์แผ่นแรกนะครับ ด้านล่างสุดโดยหันแผ่นเหล็ก ขึ้นด้านบนครับ เอาแผ่นที่เป็นหน้าคลัตช์นี่ครับลงข้างล่าง ไปประมาณนี้ครับให้เขาลอง แล้วเราต้องชโลมน้ำมันหน่อยนะครับ เพราะแผ่นคลัตช์ใหม่ยังไม่มีน้ำมันไปหล่อเลี้ยงครับจะทำให้แผ่นคลัตช์ไหม้ได้ครับ แล้วก็ใช้ใส่แผ่นที่2นะครับแผ่นกลางครับสองหน้าเหมือนเดิมครับ ตรงไหนก็ได้ครับ ใส่ลงไปครับ หลังจากนี้เราก็ต้องชโลมน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แผ่นนี้ครับ ด้านบนสุดแผ่นที่3ครับ เอาด้านที่เป็นเหล็กค่อมลงไว้นะครับ แผ่นด้านบนก็ต้องชโลมน้ำมันเหมือนกันนะครับ วิธีพื้นบ้านครับใช้คนไก่ครับ แล้วก็ใช้แผ่นเหล็กตัวนี้ครับตัวที่เป็นเสานะครับ ประกบด้านบนนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะใส่แผ่นนี้นะครับต้องใส่สปริงก่อนนะครับ อย่าลืมใส่สปริงครับ สปริงตัวเล็กนี่ครับใส่ตรงเสาครับ สี่เสาครับใส่ ใส่ลงในเสานะครับ ตัวที่4นี่ครับมันจะล็อกแผ่นคลัตช์ไว้เลยครับ หลังจากนั้นก็ใช้แผ่นเหล็ก ปิดด้านบนครับเอาให้เสามัน ตรงกับ สปริงนะครับตรง4ตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ตัวนี้เหมือนเดิมครับฮิปล็อกครับ ไม่มีมากนะครับใส่แนวไหนก็ได้ครับ ใช้มือกดลงก็ได้ครับ แต่ในช่วงรอยต่อนี้อยู่ระหว่างกลางตรงนี้ครับ ใช้มือกดเข้านะครับ กด แต่ต้อง ใช้พลังกดหน่อยครับ ครับรอยต่อก็จะมาอยู่ ตรงนี้พอดีครับเห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ ด้านโก่งขึ้นข้างบนครับกดลงไป แล้วก็คลิปล็อกตัวสุดท้ายครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเราลองมาหมุนดูครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการถอดประกอบชุดแผ่นคลัตช์ ของไลฟานหรือไลฟาน 125 cc นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ